ไปได้ไปได้ไปเลยไปได้อุ้ย ไปได้ไปได้ไปเลยไปเลย ไปได้อยู่ไปเลยค่ะโอ้เห็นใครมาไม่ได้ไม่อยากคุยด้วย <laughs> ดูแบบวิ่งตามค่ะแม่แม่โอ้ย กาลงใช่ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียงใครอะไปไหนดี <laughs> ไปทางไหนดีอุ้ยเฉียงแม่เฉียงแม่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่รุ่งก็ตามค่ะ ดูดูดูเอ็นดูเด็กเอ็นดูน้องดวงใจนะคะคุณแม่ ดู จะพาน้องวิ่งละทีนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้า น้องดวงใจนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีแม่แม่นะคะ วันนี้ก็ สาวๆออกมาอยู่นอกโรงชานนะคะพี่รุ่งฟ้าน้องดวงใจแล้วก็แม่แก้วตานะคะ แม่แม่ก็เข้าป่าเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยค่ะแม่แม่ โอ้ยพี่ลุง พี่ลุงอยากลงเล่นละจีลูก น้องมาตามแล้วน้องดวงวิ่งมาตามเลย โอ้ยอยากเล่นใช่ไหมคะลูกหืม อยากเล่นเลยตรงที่หนูเคยเล่นใช่ไหมคะ ดูดูค่ะแม่แม่ อากาศร้อนมากค่ะแม่แม่ค่ะ ไม่ได้ออกมาแบบนี้นานเนาะค่ะแม่แม่ โอ้ โอ้ พี่รู้ว่าได้ออกมาแล้ว หนูจะได้ตั้งด่านอีกแล้ว พี่ไปไหนก็ไปด้วยเลยใช่ไหมคะน้องดวง หนูได้วิ่งเล่นอีกแล้วไปพากันลงลงเล่นน้ำเลย กล้าลงไหมเนี่ย หืม กล้าลงไหมคะดูน้องดวง พี่กินก็กินด้วยเนาะ มันอร่อยมากใช่ไหมเนี่ยถึงพากันกินเนี่ยฮะ โอ้ โอ้ อย่าลองลั่นเด้อเดี๋ยวแม่แม่ได้ยินเนาะ วิ่งไปแล้วน้องดวง มาแล้วมาแล้วมาหาพี่รุ่งแล้ว น้องสาวๆได้เวลาตั้งด่านแล้วนะคะแม่ๆดูกาแฟ กาแฟก็เฝ้าด้วย โอ้แม่ฟ้าแม่แสอ่ะแม่แก้วดีใจใช่ไหมล่ะ ได้ออกมาด้านนอก แม่แก้วคิดถึงแม่ๆนะคะคิดถึงแม่ฟ้าใสแม่แสนรักนะคะ คงได้กลิ่นละสิอยู่ไม่ห่างกันนะคะแม่แม่ แม่ฟ้าใสกับแม่แสนรักไปป่าคิดถึงป่าด้วยใช่ไหม พาได้พาน้องวิ่งเล่นละทีนี้ อุ้ยพี่รุ่งพี่รุ่ง นั่น โอ้แม่แก้ว ดีใจได้ออกมาด้านนอก คิดถึงแม่ฟ้าคิดถึงแม่แสน คิดถึงป่าเนาะค่ะไม่ได้แบบ ออกมาอย่างนี้ค่ะ น้ำท่วมไม่ได้ออกมานะคะคุณแม่ค่ะ ดีใจที่ได้ออกมาแต่ก็คิดถึงแม่ฟ้าคิดถึงแม่แสนเนาะเคยอยู่ด้วยกันช่วงที่น้ำท่วมนะคะแม่แม่ค่ะเดี๋ยวเขาก็มากันแล้วเนาะ เนาะเดี๋ยวมากันแล้วแม่ฟ้าแม่แสน เดี๋ยวเขาก็มากันแล้วนะคะ น้องแม่แก้วเนาะแม่ฟ้าแม่แสนก็มาแล้ว คิดถึงใช่ไหมล่ะอยากไปป่าด้วย อู้ อู้ เดี๋ยวนี้มีร้องหาแม่ด้วยเนาะ ทำไมน้องดวง โอ้ยขัดตัวค่ะแม่แม่คันเนื้อคันตัวค่ะ ต้นสะเดาที่แบบสาวๆอยู่กันนะคะคุณแม่คะเคยขัดตัวเนาะค่ะ วันนี้ได้ออกมาเล่นแล้วนะคะ ลมเย็นสบายนะคะ ดูน้องดวงทำอะไรลูกน่ารักจังเลยอ่ะดูดูค่ะแม่แม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะน้องดวง ไหนเอ่ยหนูอยู่ไหนคะ โอ้ย น่ารักเชียวลูก อย่าพากันไปเที่ยววัดนะลูกนะ พี่ลุงอย่าพาน้องไปเที่ยววัดล่ะ พี่ลุงชอบพาน้องไปเที่ยววัด อยู่แถวนี้ก่อนอย่าเพิ่งพาน้องไปเที่ยววัดนะคะ มารถมารถมา เด็กๆของเราก็ดักเลย มีรถมาแล้วหนูก็ดักมา ไปได้ไปได้ไปเลยไปได้อุ้ย ไปได้ไปได้ไปเลยไปเลย ไปได้อยู่ไปเลยค่ะโอ้เห็นใครมาไม่ได้ไม่อยากคุยด้วย <laughs> ดูแบบวิ่งตามค่ะแม่แม่โอ้ย ตั้งด่านด้วยเด็กน้อยเนาะ เขาก็กลัวเราก็ตั้งด่านนะคะแม่แม่ <laughs> เขากลัวเราแต่เราตั้งด่านค่ะ ตั้งด่านลอยนะคะคุณแม่ค่ะ อุ้ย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 ใครเนี่ยใครเนี่ย น่ารักลูก จ๊ะเอ๋ อ่ามาเล่นน้ำก่อน เล่นน้ำก่อนรถอ่าเล่นน้ำก่อนนะคะ อยากลงละสิหนูเคยลงใช่ไหมล่ะ พี่ลุงพาน้องลงสิ ไม่มีแม่แม่ลงหนูก็ไม่กล้าลงใช่ไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฉียงใครอะไปไหนดี ไปทางไหนดีอุ้ยเฉียงแม่เฉียงแม่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่รุ่งก็ตามค่ะ ดูดูดูเอ็นดูเด็กเอ็นดูน้องดวงใจนะคะคุณแม่ ดู จะพาน้องวิ่งละทีนี้ มาอีกครั้งละ ว่าจะดักไหม <laughs> แม่แก้ว แม่แก้วคิดถึงแม่แม่ค่ะ คิดถึงแม่ฟ้าใสแม่เสนลักนะคะที่เคยอยู่ด้วยกันเนาะ เงียบเหงาเลยใช่ไหมวันนี้ เงียบเหงาเลยเนาะแม่แก้วไม่มีแม่ฟ้าใสแม่เสนลัก อุ้ยอุ้ยจังจ๋าคุยอะไรกันเนี่ย โอ้แม่แก้วเป็นยังไง คิดถึงใช่ไหมล่ะ คิดถึงเลยคิดถึงแม่ฟ้าคิดถึงแม่แสน มองไปเห็นป่านะคะก็คิดถึงเนาะ ใช่ไหมแม่แก้ว ไม่กินเลย